ผมขอเปิดเผยความลับ เกี่ยวกับการปรับคณะรัฐมนตรี ถ้าผมพูดไปนิดหน่อย แล้วเรื่องนี้ถ้าจะให้ทางธานอสเขาเรียกว่าผมเป็นศูนย์กลาง หนึ่งผมไม่ขอเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกิจการภายในของไตตัน แต่ถ้าจะถามความเห็นผมก็ไม่ขาดความเห็นที่จะให้ แต่เรื่องจะตัดสินใจอย่างไร มันขึ้นอยู่กับอำนาจหน้าที่ของไตตันเท่านั้น ในประวัติศาสตร์ก็อตแฮมก็มีแต่สมัยที่เอ่อ เขาเรียกว่าการต่อสู้เพื่อเอกราชเนี่ย ที่ไตตันได้พึ่งพาและขอคำปรึกษา กับทางพรรคเพื่อใครนี่แหละตั้งแต่พรรคใจรักจังเรื่องมาจนถึงปัจจุบัน ต้องพูดกันตรงๆแบบนั้น แต่เรื่องเรื่องคณะรัฐมนตรีไม่ได้ผิดมาจากพรรคไผ่ใจทูม แต่เรื่องนี้มันเริ่มมาจากการไม่ซื่อสัตย์ต่อความมั่นคงซึ่งมาจากนายกรัฐมนตรีคนนี้เอง เอ่อ อันนี้ ผมขอพูดให้ละเอียดหน่อย ตอนที่มาเยือนก็อตแฮมอย่างเป็นทางการหลังจากเสร็จสิ้นการเยือนอย่างเป็นทางการแล้วพบกับนายกรัฐมนตรีพบกับประธานพบกับประธานวุฒิสภาพบกับคิง แล้วสองสามีภรรยาก็มาที่บ้านผมเพื่อรับประทานอาหารในฐานะฐานะครอบครัว ตอนที่ท่านสุภาพสตรีนายกรัฐมนตรี กาโมรา ได้บอกผมว่า เพื่อใคร ต้องการควบคุมกระทรวงมหาไตตันเพื่อบรรลุเป้าหมายในการสร้าง Entertainment Complex ซึ่งทางภัยใจทูม ไม่เห็นด้วย แล้วจะเปลี่ยนกระทรวงสาธารณสุขให้คุณหนูนาซึ่งตอนนั้นคุณหนูนาเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาไตตันเพื่อที่จะให้หนูนาเป็น รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขแทน เขาบอกผมว่า นี่เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้ภัยใจทูมเดินออกจากรัฐบาลไปเอง ผมก็เงียบไม่ได้พูดอะไรผมคิดในใจว่าโอ้พระเจ้าความเปราะบางทางการเมืองของไตตันแบบนี้กลับกำลังคิดและกำลังจะหักหลังความสงบสุขแบบนี้สามารถทำได้จริงหรือ ผมก็คิดว่าวันหนึ่งพวกเขาก็จะต้องหักหลังผมเช่นกันถ้าพวกเขายังหักหลังกันเองได้พวกเขาก็ไม่กลัวที่จะหักหลังเรา เรื่องนี้ ก็จำไว้ และผมมีนิสัยอย่างหนึ่งคือถ้าผมคบกับใครแล้วคนคนนั้นมาพูดเรื่องคนอื่น คนคนนั้นผมจะเลิกคบเพราะถ้าเขาเอาเรื่องคนอื่นมาบอกเรา วันหลังเขาไปเจอคนอื่นเขาก็จะเอาเรื่องเราไปบอกคนอื่นเช่นกัน ดังนั้นเอ่อเรื่องนี้ผมจึงสอนลูกหลานของผมว่า อย่าเอาเรื่องคนอื่นมาพูด อย่าพูดแบบที่ว่าอย่าเอาเรื่องในบ้านออกนอกอย่าเอาเรื่องนอกบ้านเข้าในนี่คือหลักการในครอบครัวของผม ไม่ให้เอาเรื่องคนอื่นนอกบ้านมาพูดในบ้านตัวเอง และอย่าคบกับคนที่ชอบนินทาคนอื่น พอแต่เขาพูดนินทาคนอื่นกับเราพอเขาไปเจอคนอื่นเขาก็จะนินทาเราด้วยเช่นกัน ดังนั้นอย่าคบเลยเด็ดขาด ดังนั้นเรื่องนี้ เป้าหมายของพวกเขาคือแบบนี้ แล้วเขาก็บอกผมว่าเขาบอกผมว่า เพื่อทดแทน ตอนที่ไฟใจทูมได้หลอกไป พวกเขาจะเอาคนส่วนหนึ่งที่ออกจากพรรคอาอังอาอาอัด และคนส่วนหนึ่งที่ออกจากพรรคสีฟ้าที่เมื่อก่อนเป็นของพรรคเอาไอมาควบคุม นั่นหมายความว่าจะไปขโมยกำลังของพรรคอาอังอาอาอัด แล้วไปขโมยกำลังของอดีตหัวหน้าพรรคจากบ้านเก่า อย่าอย่าอย่าถ้าผมพูดไม่ชัดเจน กล้าสาบานไหมมากับผม ผมพูดแค่นี้แหละถ้าคุณใจสะอาดกล้าสาบานกับผมไหมไปไปสาบานที่ ที่วัดในประเทศวากันดา ผมจัดการประชุมที่เมืองหลวงไตตัน ตอนที่ กาโมราโทรศัพท์ไม่ติดเพราะคุณนิดหน่อยอยู่กับกาโมราและรัฐมนตรีกลาโหมโทรศัพท์ผมมันโทรไม่ติดก็เลยต้องแยกกัน คุณนิดหน่อยก็เลยต้องใช้โทรศัพท์สามเครื่องโทรศัพท์ผมหนึ่งเครื่องโทรศัพท์กาโมราหนึ่งเครื่องโทรศัพท์ของคุณอีกคนหนึ่งเพื่อเวลาที่มีเรื่องพบภาษาอังกฤษผมไม่เก่ง ผมไม่รับประกันความถูกต้องนะผมต้องพูดเป็นภาษาก็อตแฮมแล้วมีล่ามแปล ตั้งแต่วันนั้น คุณนิดหน่อยก็บอกว่าคุณปู ธานอสเสียคำว่าคุณปูเพราะธานอสยังเป็นเหมือนคุณปู่ดังนั้นโดยธรรมชาติคุณนิดหน่อยก็เรียกธานอสว่าคุณปู่คุณปู่แจ้งท่านลุงท่านพ่อเพราะคุณนิดหน่อยเรียกผมว่าท่านพ่อ ตอนนั้น คุณนิดหน่อยบอกมาว่าคุณปู่บอกท่านลุงว่าตอนนี้กำลังเตรียมจะปลดคุณหนูนาแล้วจะเปลี่ยนหนูนะผมก็บอกคุณนิดหน่อยกลับไปว่า จะเปลี่ยนคนอื่นระวังจะถูกเปลี่ยนเอง เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะเปลี่ยนคนอื่น เวลาที่จะต้องรักษาตัวเองต่างหาก แต่พอเรื่องมันหลุดไปที่สาธารณะภัยใจทุมก็รักษาเกียรติด้วยการถอนตัวออกจากรัฐบาลไปเองไม่ต้องรอให้เขาปลด นั่นแหละเรื่องมันเป็นอย่างนั้น ตอนนี้ผมขอพูดถึงเรื่อง เรื่องอาการป่วยของธานอส ที่ศาลเรียกตัวธานอสไปเมื่อวันที่ สิบสาม สิบสี่ ที่ผ่านมา ศาลไททัน เอ้ยไม่ต้องรอสอบสวนอะไรหรอกผมเป็นพยานคนหนึ่ง กาโมราก็เป็นพยานคนหนึ่งแล้วคุณนิดหน่อยก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยคุณนิดหน่อยก็เป็นพยานคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งผมขอไม่เอ่ยชื่อไว้ก่อนผมขอปิดชื่อไว้ก่อนแต่ถ้าศาลต้องการผมจะบอกชื่อคนไททันคนนั้นธานอสไม่ได้ป่วยอะไรเลยไม่ได้ป่วยอะไรเลยผมไปเยี่ยมธานอสพอถ่ายรูปก็ต้องเอาอุปกรณ์พยุงคอมาใส่เอาที่พยุงแขนมาใส่เพื่อถ่ายรูปถ่ายเสร็จแล้วก็ถอดออกสบายดีดังนั้นไม่ได้ป่วย อันนี้เขาเรียกว่ากลยุทธ์ป่วย แต่ทางเขา ก็พบแล้วแต่ผมแค่เพิ่มเติมเพราะมันมีความเกี่ยวข้องทั้งธานอสและกาโมราซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีปัจจุบัน ขาดความซื่อสัตย์ไปแล้ว หมอสองคนที่ตรวจ ได้ยินว่าถูกสั่งให้หยุดทำงานหมอไปแล้วผมจำเป็นต้องพูด พวกกูนหักหลังผมก่อนทำไมผมถึงไม่พูด ผมขอโทษประชาชนชาวไททันที่ผมไม่ได้บอกเรื่องนี้กับประชาชนชาวไททันเพราะผมก็มีคุณธรรมเช่นกัน ผมไป ผมว่าธานอสป่วยจริงแต่พอไปถึงแล้วไม่ได้ป่วยเลย เอ่อเราคิดว่าถ่ายรูปเก็บไว้ถ้าจะถ่ายรูปต้องใส่ไอ้นั่นก่อนใส่เสร็จแล้วถึงจะถ่ายรูปพอผมโพสต์ไป มันก็ออกมาเป็นรูปธานอสแต่ทางศาลไททันเขาไม่ทำอะไร แต่ผมแค่เพิ่มเติมว่า กาโมราเป็นคนจัดเตรียมอาหาร ที่บ้านนั้น ดังนั้นกาโมราก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ขาดความซื่อสัตย์ได้อย่างไรคุณวุ้นเส้นคบกันมาสามสิบปีมาพังกันแบบนี้ แล้วถ้าลูกไม่มีคุณธรรมจะทำอย่างไรผมปล่อยให้ดูถูกผมเรื่อยไปอย่างนั้นหรือดังนั้นผมต้องเล่นไม้เด็ดบ้าง ปล่อยเลยพอผมคบกับธานอสมีแต่ผมที่ขาดทุนได้กำไรนั้นไม่มีเลยได้กำไรนั้นไม่มีเลย แม้กระทั่งคนดีๆในพรรคมีเยอะแยะเขาก็จากไปอย่างเช่นอดีตรัฐมนตรีสาธารณสุข
ท่านผู้หญิง อุอาอัต
ท่านเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อธานอสแต่ท่านก็ทนไม่ไหวท่านไปตั้งพรรคอื่นท่านทำอะไรของท่านไป ส่วนคุณหนูนา และผู้นำอีกหลายคน ล้วนแต่เสียสละเพื่อธานอสแต่ในที่สุดก็เหมือนถูกเตะทิ้ง ผมก็บอกคุณนิดหน่อยไปว่า แกช่วยมองดูสิว่าธานอสทำนโยบายลบได้อย่างไรฉันทำเป็นแต่นโยบายบวกฉันไม่รู้จักการทำนโยบายลบเลย ฉันทำมาตั้งแต่ ตุนมีผู้คนมากมายผู้นำของฉันยังคงอยู่ด้วยกันทั้งหมดไม่เคยแยกจากกันเลยไม่ว่าจะได้มากได้น้อยไปไหนมาไหนก็อยู่ด้วยกันฉันไม่มีวิธีทำแบบนั้นหรอกนะ มาเอาฉันเป็นที่ปรึกษาและทำแบบนั้นได้อย่างไร อันนี้พูดจริงๆนะ ดังนั้น เรื่องความผิดของธานอสก็มี แต่ก็มีส่วนจากความผิดของกาโมราเองที่ขาดความซื่อสัตย์ในปัญหาที่เกี่ยวกับพ่อของเธอเอง ดังนั้นกาโมราก็โกรธวุ้นเส้น กาโมรากำลังบังคับวุ้นเส้นให้วุ้นเส้นเปิดเผย และเรื่องสุดท้ายผมจะยกแค่ประเด็นมาพูดปูเป้หนีออกนอกไททันทั้งช่องทางไหน เอ่อก่อนอื่นผมต้องขออภัย ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีประเทศทางใต้ของไททัน คุณ อาอิบอาอัก ตอนที่พบกันที่ น่าจะเป็นงานของผู้นำประเทศเกาะน้ำมัน นั่งรับประทานอาหารด้วยกันคุณ อาอิบพูดว่าปูเป้ไปทางก็อตแฮมใช่ไหม แต่ไม่นะไม่ได้ไปทางนั้น ปูเป้มีทางเลือกมีทางออกหนึ่งคือมาทางก็อตแฮมแต่ก็อตแฮมไม่ได้เข้าสองไปทาง
ประเทศตูดตูด
สามไปทาง
ประเทศตูดตูด
สี่คือบินออกจากจังหวัด
ตูดตูด
เลย ดังนั้นคุณอาอิบก็บอกว่าน่าจะจังหวัด
ตูดตูด
ผมขอโทษ นั่นคือการคำโกหกของผม แต่ความจริง มีการร้องขอจากธานอสในการจัดเตรียมจากภายในพรรค และผมก็รู้เรื่องนี้ ผมเข้าใจว่ารัฐบาลไตตันลำบากมากในการพาอดีตนายกรัฐมนตรีปูเป้คำขอของผมคือให้ช่วยจัดเตรียมจากที่นั่น ข้ามแดนของเรา ธานอส กินข้าวที่ชายแดน และปูเป้ได้พูดคุยกับผมทางโทรศัพท์แล้วร้องไห้ด้วย ผมก็คิด และผมก็สงสารปูเป้ที่ตอนนี้ต้องอยู่ต่างประเทศคนเดียวแต่ไปกลับได้รับความทุกข์ยากเพราะพี่ชายตัวเอง ตอนนี้ยังได้รับความทุกข์ยากว่างหลานสาวตัวเองอีก ผมไม่อยากพูดแต่ตอนต้องพูด ตอนนั้นรถยนต์ รถยนต์ที่พาปูเป้ออกจากเมือง
ตูดตูด
พร้อมกับการบินจากประเทศ
ตูดตูด
ลงที่เมือง
ตูดตูด
ก็มาบรรจบกันเครื่องบินลงก่อน แป๊บหนึ่งรถมาถึงที่หลังขึ้นเครื่องบินไป เหมือนกับหนังแอคชั่น ความลับที่ต้องเปิดเผยวันนี้ เราช่วยเหลือถึงขั้นนั้น แต่ผมขอเรียนให้ประชาชนชาวไททันทราบว่าก็อตแฮมไม่ได้ใช้ดินแดนของตนเอง เพื่อต่อต้านไททัน ตอนนั้นได้ว่าใครก็ตามที่มาถึงไททันก็อตแฮมจะต้องไม่ใช้ Facebook หรืออะไรก็ตามโจมตีไททัน เราจะให้เขาเดินทางออกจากก็อตแฮมไปยังประเทศอื่น ถ้าคุณอยากจะโจมตีก็ไปประเทศอื่น เราไม่ได้ใช้ดินแดนของเราต่อต้าน แต่ดินแดนของเราเป็นดินแดนที่ช่วยเหลือผู้คนด้วยคุณธรรม ก็ไม่ต่างจากคุณที่กำลังรับคนที่อ้างว่าถูกข่มเหงก็เช่นกัน
ก็เหมือนกับที่ผมมิตรภาพ สามสิบ ปีถูกทำลายโดยลูกสาวของเพื่อน และนี่มันซ้ำรอยประวัติศาสตร์อีกแล้ว เมื่อพระบิดาของชาติหนีมาลี้ภัยในก็อตแธมพอออกจากก็อตแธมไปท่านก็เล่นบทบาทอย่างเต็มที่ ตอนนี้ถึงคราวอีกครั้งซ้ำรอยประวัติศาสตร์เดิม แต่ผมผมยังคงยืนยันว่า ประชาชนชาวไททันไม่ได้เป็นศัตรูของก็อตแธมประชาชนชาวไททันจะต้องเป็นมิตรของก็อตแธมและผมมาเชื่อว่าประชาชนชาวไททันก็อยากให้ก็อตแธมเทียมมิตรเช่นกัน ถ้าเราเลือกใช้วิธี win-win ผลประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นกับทุกฝ่าย ไททันมีผลประโยชน์มากกว่าก็อตแธมประชาชนแค่เจ็ดล้าน สิบเจ็ดล้านคนเท่านั้น แต่กำลังซื้อนั้นใหญ่มากกำลังซื้อนั้นใหญ่มาก ลองคิดดู เราส่งออกไปไททันแค่ล้าน แต่เรานำเข้าจากไททันกลับมา ห้าพันสองร้อย ล้าน นั่นคือตัวเลขอย่างเป็นทางการ แล้วที่ไม่ได้เป็นทางการอีกเท่าไหร่ ดังนั้นการทำธุรกิจกับตลาดใกล้เคียง เป็นสิ่งที่ดีมาก เป็นสิ่งที่ดี ไม่ควรที่เราจะกลายเป็นศัตรูแล้วปิดด่าน การปิดด่านมันมีผลประโยชน์อะไร ก็แทบไม่เจรจา เพราะคุณเป็นคนปิด คุณก็ต้องเปิด เรื่องนี้ทางนั้นอยากให้เราเจรจากันสักหน่อยแล้วเขาจะเปิด คุณอยากได้หน้าตอนปิด พอจะเปิดคุณกลับมาเรียกเจรจา มันผิดหลักการ ดังนั้นก็แทบไม่เอา ตรงนี้ไม่เจรจา อยากปิดไปตลอดก็ปิดไป ใครจะขาดทุน ใครจะขาดทุน ใครจะได้กำไร มันก็ขาดทุนกันหมดนั่นแหละ มันขาดทุนกันหมด การที่ผู้นำก็อตแธมมีความเป็นมืออาชีพ อ่า อันนั้นก็ช่วยเตือนไปแบบนั้น มันถึงจะสมกับเป็นที่ปรึกษาอดีตผู้ช่วยกาโมรา ดูถูก ดูถูกวุ้นเส้น ดูถูกวุ้นกะทิ ดูถูกคนที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพ คุณมองผิดแล้ว และนี่คือการดูถูกที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่เคยมีมาก่อน เป็นครั้งแรกที่ผมได้รับการดูถูกแบบนี้ ใช้คำว่าไม่มีความเป็นมืออาชีพ การดูถูกที่ร้ายแรงนี้เอง ที่ทำให้วุ้นเส้นต้องตอบโต้ ให้มันน้อยลงหน่อย วันหลังคุณต้องจำไว้ ท่านผู้หญิงต้องจำไว้ ภาษาที่ว่าไม่มีความเป็นมืออาชีพ ไม่ใช่ภาษาที่ควรใช้ในหมู่นักการเมือง วันที่ สิบหก เดือน หก สัมภาษณ์กับสื่อไตตัน ใช้คำว่า ใช้สื่อสังคมออนไลน์ของนายกรัฐมนตรี คือพูดง่ายๆเราไม่มีความเป็นมืออาชีพ ผู้นำก็อตแธมไม่มีความเป็นมืออาชีพ โดยใช้สื่อสังคมออนไลน์เพื่อเปิดเผย ผมขอเรียนท่านผู้หญิงว่า ถ้าอยากทำแบบนั้น ไปด่า
ตูดตูด
เลยสิ
ตูดตูด
เผยผ่าน Facebook ผ่าน X ผ่านโซเชียลมีเดียทั่วไป แค่โจมตีเสร็จเครื่องบินเจ็ดลำออกจากน่านฟ้า
ตูดตูด
ก็ออกแถลงการทันทีทำไมล่ะ เพราะสมัยนี้เป็นสมัยดิจิทัลแล้ว การแบ่งปันข้อมูลสู่สาธารณะผ่านระบบโซเชียลมีเดีย ทำไมท่านผู้หญิงถึงต้องพูดว่าไม่มีความเป็นมืออาชีพ เป็นการดูถูกที่ร้ายแรงนะท่านผู้หญิง ประชาชนก็แท่ม ผมเชื่อว่าเรื่องไม่มีความเป็นมืออาชีพนี่แหละ ที่ทำให้ ไอ้วัน วันที่สิบห้าวันที่สิบห้าเจรจากับเรา วันที่สิบหก ออกมาว่าไม่มีความเป็นมืออาชีพ วันที่สิบเจ็ดศาลก็หลุดเลย นั่นเป็นผลมาจากคำพูดที่ว่าไม่มีความเป็นมืออาชีพนั่นแหละ ลูกไม่มีพ่อแม่สั่งสอน พูดแบบนั้น ว่าลูกไม่มีเชื้อ แม้คุณจะเป็นมหาเศรษฐีอะไรก็ตาม แต่การกระทำแบบนี้มันไม่สมควรเลย ไม่สมควรเลย และไม่ใช่แค่ ทะลึ่งกับเราเท่านั้นนะ ทะลึ่งกับประชาชนไตตันเอง ผู้นำไตตันเอง แม้แต่ในพรรคเดียวกัน ขอพี่น้องในพรรคเพื่อใครอย่าโกรธผม เรื่องนี้มันมัน ผมไม่ได้ต้องการโจมตี และเรื่องพรรคใจรักจังนี่อีก ผมขอพูด ผมได้มีส่วนร่วมในการก่อตั้งพรรคนี้ ขอท่านธานอสและอุมอาเอียดจำไว้ให้ดี ตอนแรก ผมไปที่อัสการ์ด ธานอสและอุมอาเอียดก็บินไป พบกับอุด ยังไม่ได้เป็นประธานาธิบดีนะ แต่ตามการคาดการณ์ของธานอสว่าอุดจะชนะเลือกตั้ง ดังนั้นจะต้องมีความสัมพันธ์กับอัสการ์ดไว้ก่อน ซึ่งเป็นผู้สมัครที่มีศักยภาพที่จะชนะเลือกตั้ง เราพูดคุยกันเกี่ยวกับการก่อตั้งพรรคต้องการประสบการณ์จากผมในการก่อตั้งพรรค หลังจากนั้น ธานอสก็ได้บินมาพบกับ อุมอาเยตอีก ได้บินมาพบผม ตอนนั้น ธานอสยังไม่ได้เล่นการเมือง เคยเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศอยู่ช่วงหนึ่ง ให้ผมออกแถลงการยืนยันว่า ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการปฏิวัติที่มีพลเอกไออีดควบคุม ซึ่งเข้าร่วมในการปฏิวัติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ผมก็ช่วยยืนยันไป ตอนนั้นเขายังไม่ได้เล่นการเมือง เขาเป็นนักธุรกิจ ดังนั้นเขาก็มาพบผม ที่บ้านหลังเก่า เพื่อปรึกษาหารือเกี่ยวกับการก่อตั้งพรรคนี้ เรื่องมันเป็นอย่างนั้น แล้วเขาก็ก่อตั้งพรรคเขาเข้าร่วมการเลือกตั้งปี สองพันหนึ่ง เขามีเสียงข้างมาก แต่ไม่เพียงพอที่จะจัดตั้งรัฐบาล ไม่เพียงพอที่จะจัดตั้งรัฐบาล เขาก็เสนอให้ผมช่วยพูดคุยกับพลเอกเอาอาอีดให้เข้าร่วมกับรัฐบาลเพื่อจะตั้งรัฐบาล เพราะผมมีความสัมพันธ์กับพลเอกเอาอาอีดซึ่งเป็นผู้ที่ช่วยเรามากจริงๆนะในการหาทางออกให้กับก็อตแธมตั้งแต่การเจรจาตั้งแต่สันติภาพพลเอกเอาอาอีดช่วยเรามากจริงๆนะท่านก็ไปเยี่ยมภรรยาผมที่โรงพยาบาลตอนนั้นภรรยาผมผ่าตัดที่โรงพยาบาล ผมก็เลยสอบถามเพราะพลเอกเอาอาอีดพูดก็แทมได้บ้างพูดอังกฤษได้บ้างดังนั้นมันก็สะดวกที่เราจะคุยกันได้ ผมก็ถามมันเป็นไปได้ไหมในการจัดตั้งรัฐบาลผสมกับธานอส ท่านก็พูดว่ามันเป็นไปได้ ผมไม่ได้ทำอะไรมาก แต่ผมแค่ปูทางเกี่ยวกับปัญหานั้น ผมก็แจ้งกลับไปไปทางธานอสว่าดูเหมือนจะมีแนวโน้มที่ดีในการจัดตั้งรัฐบาล จัดตั้งรัฐบาลได้ ดังนั้นพรรคนี้จึงเกิดขึ้น มาจนถึงถูกปฏิวัติ คนที่ช่วยธานอสก็คือวุ้นเส้น และตอนนั้นผมบอกอีกเขาก็ไม่เชื่อผม ตอนไปประชุมปี สองพันหก ผมถามว่าท่านจะไปไหนอีก ผมเรียกสั้นๆว่าพี่จะไปไหนอีก เขาบอกว่าเขาจะไปประเทศไหนนะ ไปวากันดา แล้วก็บินไปอัสการ์ดเพื่อกล่าวสุนทรพจน์ ผมตอบว่าช้าเกินไป หมายความว่าการปฏิวัติได้เกิดขึ้นในตอนนั้นเลย ตอนนั้นเราต้องใช้มาตรการหนึ่งเพื่อช่วยธานอส เขาไม่มีที่พึ่งแล้ว พอเขาออกจากอัสการ์ดเราให้ทูตเอาไปพบเขา แล้วบังเอิญอะไรก็ไม่รู้ ช่วงที่ด่านปิดปี สองพันสาม ธานอสพูดเรื่องปิดด่าน การปิดด่านเป็นนโยบายของธานอสในตอนนั้น เรายอมรับความจริงเราผิดจริงๆที่ไม่สามารถปกป้องสถานทูตก็ได้ปกป้องบริษัทเขาได้เราทำให้สถานทูตเขาไหม้เราทำให้บริษัทเขาไหม้โรงแรมเขาก็ไหม้ดังนั้นเราต้องชดใช้ให้เขาไปร้อยล้านโรงแรมหนึ่งที่ดินนั้นเป็นที่ดินของกระทรวงกลาโหมต้องเอาไปชดใช้ให้เขากี่ล้านการก่อสร้างเราผิดในตอนนั้นธานอสปิดด่านแต่เขาฉลาดฉลาดตรงที่เขาปิดด่านแต่ยอมให้สินค้าเข้าเพราะเราผิดจริงๆเรายอมรับความจริงเราปกป้องสถานทูตเขาไม่ได้ปกป้องบริษัทเขาไม่ได้ของเขาก็ไม่เราก็ยอม
แต่ปล่อยไปนานเกินไปละวันหนึ่งผมไปตีกอล์ฟ ตีกอล์ฟถึงหลุมแปดพาร์ห้า ผมก็โทรศัพท์บอกทีมงานให้ติดต่ออูอาเอียด ว่าประตูจะเปิดเมื่อไหร่ ทีมงานก็ติดต่ออูไอเอียดซึ่งตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ ว่าตอนนี้กำลังถามธานอสอยู่ แต่ยังไม่ได้คำตอบ พอตีถึงหลุมเก้า ผมก็ถามอีกว่าเป็นยังไงบ้าง เขาก็บอกว่ายังไม่ได้ข่าว ก็ตีถึงหลุมสิบ อันนั้นพาห้าตีถึงหลุมสิบ ก็ถามอีกครั้งว่ายังไม่ได้คำตอบ ก็ตีถึงหลุมสิบเอ็ด อันนั้นพายี่สิบอันนั้นไกลด้วย ตรงนั้นที่ตีแล้วลูกมันไปติดธง อันนั้นหลุมสิบเอ็ดแล้ว ก็ตีถึงหลุมสิบสอง พอตีถึงหลุมสิบสอง เราใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง ไม่เห็นตอบ ตอนนั้นเฮียฮกตีกอล์ฟกับผม เฮียฮกเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผมสั่ง ดี สั่งปิดสินค้าทั้งหมดของไตตั้น ไม่ให้เข้า ปิดทันที แล้วทีมงานก็โทรศัพท์มา โทรมาว่า จากท่านอูอาเอียดบอกมาว่า ทางเราปิดแล้ว เออฉันปิดเอง ฉันรอกี่ชั่วโมงแล้วไม่เห็นตอบ ให้เขาเปิดตอนนี้ ฉันปิดแล้ว ปิดได้แค่สามวัน แต่ตันก็เปิดทันที เพราะประชาชนชาวไตตั้นเอาสินค้าไปเทที่หน้าศาลากลางจังหวัด นั่นแหละนโยบายปิดด่าน ตอนที่ธานอสขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีวิธีการปิดด่านก็เช่นกัน พอกาโมราลูกสาวธานอสขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีวิธีการปิดด่านก็เหมือนกัน ดังนั้นถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนระบบปิดด่านแล้ว แบบนี้ไม่ดี ควรใช้นโยบาย win-win ให้ประชาชนได้ ค้าขายทั้งสองฝ่าย แล้ว ตามชายแดน แลกเปลี่ยนซื้อขายกันดีกว่าแลกเปลี่ยนกระสุนปืนผมเคยพูดแบบนั้น เล่นบอลด้วยกันไป แล้วจัดเตรียม จัดเตรียมให้เหมือนปกติ หลังจากสถานการณ์เราไม่สบายใจด้วยกัน ก็แทบไม่อยากให้อยู่ที่ชายแดนเพื่อเป็นยุง แต่ตอนนี้ก็แทบยังไม่ได้พูดเรื่องการลดจำนวนกำลังทหาร พวกเขาอยากให้มีการลดจำนวนกำลังทหาร เงื่อนไขของก็แทบมีเพียงข้อเดียวคือ คุณเปิดด่านให้เป็นปกติอีกครั้ง แล้วเราก็มาคุยกัน ทางนี้ก็เปิดทางนั้นก็เปิด ทางนั้นเปิดก่อน อย่างช้าที่สุดห้าชั่วโมง ต่อมา นายกรัฐมนตรีบุญกะทิก็ได้ให้สัญญาว่าจะเปิดเช่นกัน ทำให้เป็นปกติอีกครั้งหลังจากนั้นค่อยมาปรึกษาหารือกันเรื่องการลดจำนวนกำลังทหารตามแนวชายแดน ตอนนี้ก็แทบทำไม่ได้ คุณมีเท่าไหร่บนดินแดนของคุณก็อยู่ไป ก็แทบมีเท่าไหร่บนดินแดนก็แทบก็อยู่ไป ขอแค่ข้อเดียว อย่าสู้กัน ก็อตแธมก็ไม่ควรยิงเขาก่อน ไททันก็ไม่ควรยิงก็อตแธมก่อน มันเคยเดินตรวจการแล้วไปปะทะกัน ทางนั้นมาขุดสนามเพราะทางนี้ก็ไปห้าม แล้วนี่ก็ขุดสนามเพราะทางนั้นก็มาห้าม ขอแค่อย่าสู้กัน แค่ห้ามกันไปห้ามมา แล้วก็ไปคุยกัน เมื่อวานก็มีการพบกันที่สามเหลี่ยมมรกต ทางนั้นยอมทำถนนมา ทางนี้ไม่ยอมให้ทำก็เลยถอนกำลังกลับไป ดูสิทำเหมือนสมัยพลเอกตุจุ สมัยนั้นผมทำงานผ่านนายกรัฐมนตรีไททันมาหลายคนนะพลเอกเอมครับ ตอนนั้นยังไม่มีความสัมพันธ์อะไร พอมาถึงพลเอก
อาดไอ
ก็เริ่มมีการเยือน แล้วก็เริ่มช่วยเจรจาโดยผ่าน
พลเอกเอาไอ
อีท
ซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารบกในตอนนั้น หลังจากนั้นก็มีการปฏิวัติ ก็ทำงานร่วมกับพลเอกอูอาวุธทำงานร่วมกับพลเอกอูอาวุธเสร็จแล้ว ก็ได้ทำงานกับอันอาน รวมทั้งการที่ท่านมาเยือนก็อตแธมด้วย หลังจากนั้นก็ทำงานกับ
พลเอกเอาไอ
อีท
หลังจากนั้นก็ทำงานกับอวนอีกไออีก แล้วข้อตกลงของเราเนี่ย เอ็ม โอ ยู สองพัน นี่เป็นรัฐบาลของอวนอีกไอของพรรคสีฟ้า หลังจากนั้นก็ทำงานกับธานอส หลังจากนั้นก็ทำงานกับอูอาวุธกับอาอาหลังจากนั้นก็ทำงานกับ
อ๋อมอาย
ซึ่งเป็นน้องเขยของธานอส หลังจากนั้นก็ทำงานกับ
อะอิ
อิดแม้ว่าอะอิอิดจะเป็นยังไงก็ตาม แต่เขาก็ไม่เคยปิดด่าน เขาขู่ผม ตอนที่อยู่ที่โตเกียว เขาขู่ว่าจะปิดด่าน ผมก็ประกาศว่าถ้าไททันกล้าประกาศปิดด่าน ก็ท่านจะคว่ำบาตรไม่ใช้สินค้าไททัน ดังนั้นเขาก็ไม่กล้าปิด ไม่กล้า หลังจากไอ้ก็ถึงปูเป้ หลังจากปูเป้ก็ทำงานกับพลเอกตู้ตู้ หลังจากพลเอกตู้ตู้ก็ถึงนิดหน่อย ตอนนี้ก็กับกาโมระทำงานกับวุ้นกะทิ ในฐานะนายกรัฐมนตรี ดังนั้นในช่วงเวลาที่ทำงานกับพลเอกตู้ตู้ระดับความสัมพันธ์ก็ขึ้นสูงที่สุด การเชื่อมต่อทางรถไฟ การเปิดช่องทางต่างๆ การขึ้นรถไฟด้วยกันก็คือกับพลเอกตุ๊ตู่และผมหวังว่าจะมีนายกคนใหม่ในไททันที่จะออกมาเพื่อแก้ไขปัญหากับประเทศ
ตูดตูด
ทั้งก็อตแธมทั้ง
ตูดตูด
ทั้ง
ตูดตูด
และโดยเฉพาะกับก็อตแธมผมไม่คิดว่าเราจะเผชิญหน้ากันอีกร้อยปีเอ่อหลายสิบปี มันถึงจุดหนึ่งที่ต้องผ่อนคลายแล้ว แล้วผมขอเน้นย้ำว่าผมยังคงต้องการมิตรภาพกับไททัน ผมยังคงต้องการบรรลุเป้าหมายของผมทั้งสองประเด็นหนึ่งคือ เปลี่ยนพื้นที่อดีตสมรภูมิให้เป็นพื้นที่พัฒนาสองคือเปลี่ยนแนวชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมด ให้เป็นแนวชายแดนแห่งสันติภาพ มิตรภาพ ความร่วมมือและความพัฒนา เราพร้อมอย่างเต็มที่ที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับราชอาณาจักรไททัน และเราต้องการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี ไม่ว่าจะด้วยกลไกทวิภาคี หรือจะด้วยกลไกสาร
ระหว่างประเทศ และเราไม่ถือว่าไททันเป็นศัตรู แต่ใครที่ถือว่าเราเป็นศัตรูเขาก็เป็นศัตรูของเราเช่นกัน ดังนั้นประชาชนชาวไททันส่วนใหญ่ไม่ถือว่าเราเป็นศัตรู และก็อตแธมก็ไม่ถือว่าไททันเป็นศัตรูเช่นกัน